BKK 999 93 ตัวชัวร์กว่า เธอน้อยเล่นง่ายใจจริง แอดไลน์เลยที่ @BKK999TH ถ้าแอดไลน์แล้วก็บอกว่ามาจากช่องชายผู้บ้าคลั่งเชลซีนะครับ แล้วไปพบกันนะฮะ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2564 โดยแชมป์ว่าครั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ พรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างเชลซีปะทะกับทางมันโมในช่วงเย็นวันนี้ โดยการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 จะเป็นคู่ระหว่างเชลซีปะทะกับทางมันโมในคืนวันนี้ที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเราเองถ่ายทอดสดจากช่อง beIN Sports 2 โดยงานนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มจากฝั่งทางเชลซีกันก่อนก็แล้วกันโดยกันนี้ฟอร์มล่าสุดของทางเชลซีบุกไปเฉือนแบรนท์ฟอร์ด 1-0 พร้อมกับยึดจ่าฝูงทางภารกิจอยู่ในขณะนี้ส่วนผลงานในเกมแชมเปี้ยนลีกทัพสิงห์บลูรั้งรองจ่าฝูงของกลุ่มโดยมีทั้งหมด 3 แต้มจากทั้งหมด 2 นัดที่ผ่านมาซึ่งเปิดบ้านชนะเซนิสไป 1-0 จากนั้นบุกไปพ่ายจูเวนตุส 0-1 ขณะที่ความพร้อมในเกมนี้เชลซีจะขาดเพียงแค่คริสเตียนโพลิซิชที่มีการบาดเจ็บส่วนตำแหน่งอื่นๆคาดกันว่ากุนซือโทมัสทูเคิลเตรียมโรเตชันนักเตะหลายตำแหน่งโดยผู้เล่นที่เป็นตัวสำรองในเกมพบกับทางแบรนท์ฟอร์ดนั้นไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาส์ มาร์กอส อารันโซ ชอจินโย และก็ไคส์ฮาเวิร์ดเตรียมกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันอีกครั้งส่วนด้านหน้าคาดการณ์กันว่าโรเมลู ลูกากูซึ่งฟอร์มฝืดยิงประตูไม่ได้มาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วได้ถูกจับพักเป็นตัวสำรองและก็ให้จิโมแวนเนอร์หัวหอกทีมชาติเยอรมนีลงยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแทน ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งมันโม่นะฮะงานนี้มันโม่ทีมแชมป์ลีกสวีเดนได้ผ่านเข้ามาเล่นรอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีแต่ก็มีวี่แววว่าพวกเขาเนี่ยจะจอดป้ายอยู่ที่รอบแบ่งกลุ่มเช่นเคยหลังจากไม่มีแต้มเลยและก็ยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลย 2 นัดที่ผ่านมาโดยพ่ายคาบ้านต่อจูเวนตุสไป 0-3 และก็บุกไปโดนเซนิสถล่มยับเยินไป 4-0 ยิ่งไปกว่านั้นมันโม่เจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมหลายคนในเกมนี้ทั้งทางโอราจอยเวเนนออสการ์เรวิสกี้แพทริออตเซดิอูและก็โยนัสคานุเซนรวมไปถึงอาเนลอามัดฮอซิสซึ่งติดโทษแบนหลังจากโดนไล่ออกนัดที่แล้วทำให้ทางกุนซือจอห์นด้าโชสมัสสันต้องฝากความหวังไว้กับแกนหลักที่เหลือได้แก่ฟรานบอมสันแอนเดอร์คิเทนเซนโจอิงเก้บอสเกตเวสโกเบอร์มันเซวิชและก็อันโตนิโอมิโกโครักหัวหอกเลือดโครแอชดาวซันโบประจำทีมซึ่งยิงไปแล้วถึง 19 ประตูในรายการนี้ ส่วนรายชื่อ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะฮะ งานนี้ทางฝั่งทางเชลซีนั้นก็จะมี เอดูอาร์เมนดี้ อันเดรส คิเทนเซน เจโกซิวา มาลองซา คารัม ฮัสซันโอดอย อินโกโรกองเต้ จอร์จินโย มาร์กอส อารอนโซ ไคส์ ฮาเวิร์ด เมสันเมาส์ และก็ติโมเวนเนอร์ ส่วนทางฝั่งมันโมนั้นก็จะมีโยฮัน ดาวริน นิโคลัส มอยเซนเดอร์ รัส นิวเซน ฟราน เบอร์สัน เอริก ลักสัน บอนเก้ อินโนเซน เออร์ดรา บราคิฟ แอนเดอร์ คิเทนเซน โชอิงเก้ บอสเกต อันโตนิโอ มิโกรัก และก็เวอร์โก เบอร์มาเนซิวิชนะฮะ โดยฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดนี้ งานนี้ทางฝั่งเชลซีนั้นก็จะมีวันที่ 23 เดือน 9 2021 ชนะจุดโทษแอสตันวิลล่าไป 4-3 นัดศึกคาราบาวคัพ วันที่ 15 เดือน 9 2021 แพ้แมนซิตี้ไป 0-1 วันที่ 30 เดือน 9 2021 แพ้จูเวนตุสไป 0-1 วันที่ 2 เดือน 10 2021 ชนะเซาแธมป์ตันไป 3-1 และวันที่ 16 เดือน 10 2021 นะฮะ ชนะแบรนท์ฟอร์ดไป 1-0 ส่วนทางฝั่งมันโม่นั้น 5 นัดหลังสุดนั้นก็จะมีวันที่ 15 เดือน 9 2021 ชนะโอเรโบไป 5-1 วันที่ 19 เดือน 9 2021 แพ้เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไป 0-4 วันที่ 3 เดือน 10 2021 แพ้มอร์บี้ไป 0-1 13 เดือน 10 2021 ชนะออนซาร่าไป 5-1 และวันที่ 16 เดือน 10 2021 ชนะออสเตอร์ซุสไป 3-0 โดยงานนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมสำหรับเชลซีในเกมนี้ เพราะทีมสิงห์บลูเหนือกว่าทุกอย่างอยู่แล้ว ทั้งศักยภาพของทีม ความพร้อม ขุมกำลัง ฟอร์มการเล่น ตลอดจนความได้เปรียบฐานะเจ้าถิ่น หากไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้น เช่นนักเตะโดนไล่ออก ทัพสิงห์ครามเชลซีน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยาก เผลอๆอาจจะยิงถล่มแบบขาดลอยด้วยซ้ำไปในเกมนี้ โดยสกอร์ที่คาดว่าทางเชลซีนะผมจะได้รับนะฮะวันนี้ก็จะยิงขาดลอยไป 3-0 กันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ผมก็ไปเชียร์พวกเขากันได้นะฮะ งานนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport HD 2 นะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่า เพิ่มค่าเหนื่อยเท่าตัว เชลซีเตรียมจับเมสันเมาท์ต่อสัญญา โดยสิงห์บลูเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับแนวรุกทีมชาติอังกฤษ พร้อมเพิ่มค่าเหนื่อย 2 เท่าเป็นอย่างน้อย โดยเชลซีทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษเตรียมเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเมสันเมาท์กองกลางตัวเก่ง และจะทำให้เขากลายเป็นหนึ่งนักเตะที่มีค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสร ตามการรายงานจากทาง Goal.com โดยแนวรุกวัย2ปีรายนี้เป็นหนึ่งในกำลังหลักสำคัญของสิงห์ครามเชลซีในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แต่เขาได้รับค่าเหนื่อยเพียงแค่ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งอยู่ในกลุ่มนักเตะที่มีค่าเหนื่อยน้อยที่สุดของทีมชุดใหญ่ณเวลานี้ สัญญาฉบับปัจจุบันของดาวเตะทีมชาติอังกฤษเหลืออยู่ถึงปี 2024 อย่างไรก็ตามสิงห์บลูนั้นเตรียมเร่งเจรจาเพื่อต่อสัญญาออกไป โดยยินดีเพิ่มค่าเหนื่อยอย่างน้อย 2 เท่าตัว ขณะที่นักเตะเองนั้นก็ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่อยากได้ค่าเหนื่อยระดับเดียวกับทางชิโมเวนเนอร์ และก็ไคส์ฮาเวิร์ดในครั้งนี้ นอกจากนี้ยอดทีมแห่งลอนดอนกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาสัญญากับทางอันโตนิโอ โปรดิเกอร์ อันเดส คิตันเซน และก็เชโว ชาโรบา สามประการหลังของทีมด้วยเช่นเดียวกันทางนี้เมสันเมาท์เป็นเจ้าแรกของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเชลซีประจำฤดูกาลที่ผ่านมารวมถึงรางวัลเพียวนิกิจ Academy Card Deal ในฤดูกาล 2020 อีกด้วยนะครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าเพิ่มค่าตัวให้กับทางเมสันเมาท์เนี่ยเชลซีก็ถือว่าทำถูกต้องเลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โรเมลู ลูกากูตามรอยหนึ่งในท็อป 20 ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลทางพรีเมียร์ลีก โดยโรเมลู ลูกากูนะครับหรือว่าไอ้ตู้เนี่ยสังกัดสโมสรฟุตบอลเชลซีเป็นหนึ่งใน 3 แข้งที่ยังค้าแข้งอยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนี้ที่มีชื่อเป็นผู้ทำประตูในลีกสูงสุดติดท็อป 20 อันดับแรกเป็นรองเพียงแค่แฮร์รี่เคนและก็จิมมี่วาร์ดี้โดยปัจจุบันลูกากูเนี่ยรั้งอันดับ 20 ในตารางดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของชาวพรีเมียร์ลีกจากสถิติ 116 ประตูจนถึงเวลานี้ ซึ่งหัวหอกชาวเบลเยียมแจ้งเกิดกับทางอันเดอร์เรชในปี 2009 ซึ่งเจ้าตัวนั้นถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวเมื่ออายุได้เพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น เขาคนนี้กลายเป็นเจ้าหนูมหัศจรรย์ตะบันพังประตูกลายเป็นดาวซัลโวของเบลเยียนโปรลีกด้านทันทีจากสถิติ 15 ประตูจากทั้งหมด 33 นัดเป็นคีย์แมนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของทางเบลเยียมและก็สามารถรักษามาตรฐานระดับเดียวกันได้ในฤดูกาลถัดมาจากผลงานสุดร้อนแรงทำให้เขาคนนี้กลายเป็นที่หมายตาของเหล่าบิ๊กทีมทั่วทั้งยุโรปโดยท้ายที่สุดแล้วก็เป็นเชลซีที่บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวลูกากูไปร่วมทัพด้วยมูลค่า 10+7 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ 2011 กับวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น แต่การที่ทีมของโรมัน อับราโมวิชมีแข้งระดับพระกาฬในตำแหน่งเดียวกันอย่างทางเฟอร์นันโด ตอเรส ดิดิเย่ ด็อกบาไปจนถึงแดเนียล สเตอร์ริดทำให้ยากที่ทางลูกากูนั้นจะสอดแทรกในทีมชุดใหญ่เขาคนนี้ลงเล่นไปเพียงแค่ 12 นัดเมื่อรวมทุกรายการก่อนจะใช้แววกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 17 ประตูจากทั้งหมด 38 นัดรวมทุกรายการและก็เอเวอร์ตัน 16 ประตูจากทั้งหมด 33 นัดรวมทุกรายการภายใต้สัญญายืมตัวในครั้งนี้ ซึ่งเขาคนนี้แจ้งเกิดเต็มตัวนะฮะโดยทำลายสถิติเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของทางเอเวอร์ตันเมื่อบรรลุข้อตกลงในการย้ายจากทางเชลซีในช่วงซัมเมอร์ปี 2014 โดยมูลค่าประมาณราว 27 ล้านปอนด์ก่อนที่สถิติดังกล่าวนั้นจะถูกทำลายลงโดยดีลของกิฟฟี่ชิกุสันจากทางสวอนซีซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 ที่มีมูลค่าประมาณราว 14.5 ล้านปอนด์ ก่อนหน้าร่างยักษ์กลายเป็นหัวใจสำคัญในถิ่นกูดิสันพาร์คด้านทันทีโดยตลอดทั้ง 3 ซีซั่นที่อยู่กับทางเดอะบลูเจ้าตัวนั้นพลาดการลงสนามในลีกสูงสุดไปเพียงแค่ 4 เกมเท่านั้นจากทั้งหมด 114 เกมและไม่มีซีซั่นที่เจ้าตัวนั้นสังหารประตูในลีกน้อยกว่าเลข 2 หลักคือ 10 ประตู 18 ประตู และก็ 25 ประตูตามลำดับของเขา ซึ่งปีสุดท้ายของลูกากูกับทางเอเวอร์ตันเป็นฤดูกาลที่เขานั้นยิงประตูในลีกได้มากที่สุดจำนวนกว่า 25 ประตู และยังเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะฮะจนถึงเวลานี้ ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะโบยบินสู่แมนเชสเตอร์ในเวลาต่อมา หลังจากที่ทางเวนบรูนี่บอกลาแมนเชสเตอร์สู่เอเวอร์ตันเพียงแค่1วัน ดิวลูกากูกับทางปีศาจแดงก็ลุล่วงอย่างเป็นทางการ ภายใต้มูลค่าที่คาดหวังว่าจะสูงถึง 75 บวก 15 ล้านปอนด์ในปีซัมเมอร์ 2017 แม้จะยิงในลีกให้กับทางแมนยูแตะหลัก 16 กับ 12 ประตูในฤดูกาลแรก และซีซั่นที่ 2 ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด แต่เจ้าตัวก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่น และทักษะของเขาอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะสัมผัสบอลแรกรวมไปถึงรูปร่างของเจ้าตัว และกลายเป็นนักเตะสังกัดของอินเตอร์มิลานในช่วงปี 2019 ภายใต้มูลค่าประมาณราว 80 ล้านยูโร นับเป็นดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพลพรรคเนรัสซูรี่ทำลายสถิติของคริสเตียนวิเอรีลาบคาบนะฮะ และเป็น key man ในทีมของอันโตนิโอคอนเต้ได้ทันทีกับสถิติ 23 และก็ 24 ประตูจากทางซีซั่นแรก และซีซั่นที่ 2 ในศึกกัลโช่เซเรียอาและคว้าแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกบนเส้นทางการค้าแข้งของเจ้าตัวในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมา กับการค้าแข้งครั้งที่ 2 ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เขาคนนี้เป็นกองหน้าของทีมของโทมัสทูเคิลขาดไม่ได้เสียแล้ว และก็เป็นหนึ่งในกองหน้าระดับท็อปแห่งทางภารกิจในฤดูกาลนี้กันเลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2564 โดยเชฟว่าครั่งเชลซีครับ